สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะ กับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com เว็บ IT ของเรานะครับ วันนี้เรามาในโหมดของ gaming เป็นจอยนะครับ Nubwo NJ-31 ตัวนี้เป็นจอย Wireless Controller จากค่ายหมาป่านะครับ ไม่อยากจะคิดว่าของจะดีขนาดไหน มี 2 สีที่นำมารีวิววันนี้ก็คือสีดำและสีเทานะครับ เทาเปล่าวะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะกล่องกัน ดูสีเทาและกันสีดำ เห็นคนรีวิวเยอะแล้วนะครับ เราจะสีเทาให้กับท่านเลยแล้วกัน โอเค ลักษณะด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ กรอบด้านหน้าดูกันชัดๆนะฮะ NJ ก็จะบอกอยู่ตรงนี้ว่า NJ31 นะครับ Nubwo นะครับ เป็น Wireless Control นะครับ Gaming 3 in 1 นะครับ 3 in 1 คืออะไรก็คือใช้ได้ทั้ง PC PS2 แล้วก็ PS3 นะครับ PS3 นั่นแหละนะครับ อย่าไปใช้กับ PS4 ใช้ไม่ได้นะครับผม โอเค ใช้ได้ที่มันกำหนดมาให้ก็ 3 in 1 3 อย่างในหนึ่งเดียว ส่วนด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับ Tiktok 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 ตรงนี้นะครับบอกนะครับเป็น Wireless 2.4G นะครับ แล้วก็บอก รุ่นด้วยตรงนี้นะครับ ยี่ห้อตรงนี้เป็น Nubwo Wireless Controller นะครับ ปุ่มต่างๆอะไรบ้างนะครับ มีกี่ปุ่มก็ลองนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะครับ ที่ผมเหลือบมาเห็นตรงนี้นะครับ frequency นะครับ อยู่ที่ 2.4 นะครับ GHz นะครับ ใช้ได้สูงสุด 10 ชั่วโมงติดต่อกันนะครับ แล้วแบตก็จะหมดนะครับ จากที่อ่านตรงนี้ประมาณนี้นะครับ support ตรงนี้ก็ ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ ก็จะมีลักษณะของตัว รับสัญญาณตรงนี้ให้ด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ Yeah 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 มาแล้วมาอยู่ในส่วนของตัวสินค้านะครับสำหรับ Nubwo NJ31 โอเค ดูจากอุปกรณ์ที่เขามีมาให้แยกกันตรงกลางนะครับ เอ้ย ตรงกลางนี้นะครับผมสิ่งที่มีมาให้ก็จะมีแผ่นนะครับ เป็น แผ่นดิสนะครับ เหมือนจะเป็น driver การตั้งค่าของส่วนจอยตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ไปเสียบนะครับ ก็จะมีUSB ให้ด้วยตรงนี้สังเกตนะครับ นี่นะฮะดูตรงนี้แล้วกันไม่อยากแงะนะครับ แงะไม่ได้นะครับผม โอเค นี่นะครับก็จะมี USB ให้ ก็ไปเสียบนะครับ ตัวนี้ใช้กับ PS2 นะครับ ใช้ได้ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ดีเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ใช้ได้หลากหลายดีผมก็ชอบนะครับ ดูลักษณะกันชัดๆนะครับ เอาสีเทาดีกว่านะครับ ลักษณะก็ประมาณนี้นะครับ ดูกันชัดๆปุ่มนะครับ กด yeah ประมาณนี้ ธรรมดาที่ไหนนะฮะ ดูตรงนี้นะครับ กดได้นะครับ เลือกได้ว่าเป็นแบบไหนนะครับ ลักษณะของวัสดุนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพลาสติกแข็งๆนะครับเคาะให้ดูป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กนะครับ กดได้นี่ แต่ก็อย่าไปทุบอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ได้ แต่อย่าไปใช้อารมณ์ไปทุบลงกับพื้นไม่เอานะครับ เดี๋ยวของจะพังเอานะครับ ผมอย่างที่ผมบอกไปเป็นพลาสติกนะครับ รับของก็อาจจะไม่หนักมากนะครับ แรงมากไม่ได้ ของมันคุณภาพแบบดีนะครับ อย่าไปทำให้มันพังเลยนะครับ ซื้อไปนะครับผมโอเค ในส่วนสุดท้ายนะครับ ผมก็จะ รวมๆแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่น driver นะครับ ตัวนี้เป็น port นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นจอย เอาไปใช้กันนะครับ สั่งซื้อได้ในเว็บ ok2home.com ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเข้ามาพูดคุยกันได้ด้วยนะครับเฟซและ Line มีด้วยนะครับ ผมอย่าลืมนะครับ อย่าลืม ว่าสามารถสั่งซื้อและเก็บเงินปลายทางได้ด้วย 500 บาทขึ้นไปส่งฟรีนะจ๊ะ สั่ง 2 อย่างอย่างเงี้ย จัดไปเลยฟรีๆ ชิวๆนะครับ ok2home จัดให้นะครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วย ขอบคุณมากครับ